ว่าป่วยแล้วไม่มีใครไปดูแลไม่มีใครไปเยี่ยมพักก่อน มึงเห็นแก่ตัวมากค่ะมึงลาบ่อย
บอสโน๊ตถึงกับเดือด เมื่อได้ฟังบทสัมภาษณ์อดีตสมาชิกในวง
ฉันก็อยากไปล่ำอยู่เด้ทั้งเทือกับ
คิดฮอดเวทีอยู่แม่นบ่
ถามว่าคิดถึงไหมไม่คิดถึงแหละที่ลงไปที่ลงจากนครศรีเลยนะตอนนั้นเลยคือสุขภาพตอนนั้นมันพังจริง
อืม
ฉัน admit ขาโรงพยาบาลบุมีหมาต่อได้ไปเบิ่งฉันจะคนจริงๆฉันน้อยใจเลยไม่มีใครอยู่เคียงข้างฉันเลยแม้กระทั่งข้อความหรือแบบกำลังใจอะไม่มีเลย
อืม อืมอืมอืม
กูจะตายหาตายโหงอยู่แล้วยังไม่มีใครมาเหยื่อใยฉันเลยสิไหม
ศิลปินที่บอกว่าป่วยแล้วไม่มีใครไปดูแลไม่มีใครไปเยี่ยมพักก่อน มึงเห็นแก่ตัวมากค่ะมึงลาบ่อยไปถ่ายรายการมึงออกอัลบั้มเพลงมึง เดือนหนึ่งมึงลาอยู่ยี่สิบวันใครทำงานกับมึงได้ อย่าพูดเอาดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่นค่ะสำเนียกด้วยลูก จะเดี๋ยวได้รอให้คนเข้ามาแป๊บหนึ่งผมจะพูดเท้าความถึงนิสัยศิลปินคนนี้เลย เขาจะเล่าเท้าความนิสัยของศิลปินคนนี้เลย บ่เท้าความดอกใส่มันหลด ป๊าดกูมาศูนย์กักศูนย์แน่แท้ แป๊บหนึ่งพี่น้อง ไผ่ครับเราอยู่ ปีแรก ปีแรก เฮียหน่อยพาไปเจอตอนนั้นไม่รู้จักหมอลำไม่รู้จักหมอลำตอนทำวงเห็นวงใหม่ๆรู้จักหมอลำหนึ่งสองสามสี่นู่นนี่นั่น ไปเจอกันอยู่ร้านริมบึงหนองโคตรนี่แหละร้านไซ ไปกินข้าวร้านไส้พี่น้อง ไปกินข้าวร้านไส้ เออดูหัวจัดการตอนนั้นว่าเซตกุ้มปิดตอนนั้นเขาปิดฤดูกาลเซตกุ้มปิดนู่นนี่นั่น เชื่อไหม ฉันเอาเงินให้เป็นหมื่นสองหมื่น ฉันเอาเงินให้เป็นหมื่นสองหมื่น เดี๋ยวถามความก่อน พอเขามารวมวงปุ๊บปีหนึ่งนะนี่ปีแรกนะนี่ ปีแรกเขียนบทมา ตอนนั้น อาจารย์น้ำฝนบอก จำไม่ได้ปีหนึ่งอาจารย์น้ำฝนหรืออาจารย์นี่แหละเป็นคนเขียนบทมา เขียนบทมา เล่นเป็นทหารฟัง ให้เล่นเป็นทหาร บอเล่น บอกว่า มาบอกข่อยเลยว่า บอส บอสข่อยยุบ ข่อยยุบปฐมข่อยยุบระเบียบข่อยได้นั่งแต่บัลลังก์ตังทองข่อยบ่ได้นั่งกับพื้น บอกข่อยยังสิ ฉันไปบอกยายหัน ยาย เขาบอกว่าเนี่ยเขาไม่อยากเป็นพลทหารเขาอยากเป็นแบบน้องพระมหากษัตริย์หรือเป็นพระมหากษัตริย์หรือเป็นโตเด่นเขาอยากเล่นเป็นเขาอยากเล่นแบบ ไม่อยากนั่งพื้นอยากนั่งบนบัลลังก์ต่างทองถ้าฉันพูดปดนะให้กูตายเลย เริ่มแรกเลยนะปีแรกเลยนะ ฉันก็ได้ไปบอกยายหัน ฉันไม่รู้ว่านั่งในเรียนเป็นน้อง นั่งในเป็นอันได้เรียนเป็นน้องอันพระราชาบ่นี่ล่ะ เออ อันนี้คือปีแรกเลยเด้ เดี๋ยวแป๊บนึงขอจอดรถก็พี่น้อง มึงอยากมึงชอบแบบนี้ใช่ไหม ได้เดี๋ยวกูจะจัดให้มึง กูจะจัดให้มึง กูจะจัดให้มึงคักๆ ฉัน คนอย่างบักโน้ตนะใครที่ลงจากอีสานนครศรี ฉันไม่เคยไปว่าให้เขาฉันอยากให้เขามีพื้นที่ในการทำมาหากิน เจ้าฟังข่อย ข่อยบ่เคยไปว่า ข่อยอยากให้ ข่อยอยากให้เขามีพื้นที่ทำมาหากินพี่น้อง ข่อยอยากให้เขามีพื้นที่ทำมาข่อยไม่ไปว่าคนนั้นดีคนนี้ไม่ดีคนไหนลงจากอีสานนครศรีฉันไม่ไปไม่เคยไปพูด และส่วนมากฉันไล่ลงด้วย ฉันเป็นคนไล่ลงด้วยกูบ่เอา เออ อยู่โรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลเคเอ็มเดี๋ยวแป๊บนึง มันจะเสียงดังเดี๋ยวแป๊บนึงเขายางกากแดดก็หนาคนมันแหละ ให้เล่นเป็นพลทหาร บอลเล่น บอกว่า ฉันเป็นลูกพญานาหมื่นอยู่ปฐมอยู่ระเบียบฉันนั่งบนบัลลังก์ต่างทองสี่ฉันนั่งกับพื้นในจ้างใด ปีแรก เงิน บอลนดออกให้ศิลปิน ไม่สบายป่วย ฉากนั้นฉากนี้ไม่ขึ้นหลับกินยาแล้วหลับ ออกไปรับงานนอก ตื่นตามองกล้องมาวงเพราะอะไรมาวงเพราะเอาค่าตัวหนึ่งพันห้าร้อยบาท นี่คือมึง จะเหตุเพลง กูไปมิวสิกให้ ออกคอยเงินให้ ขอสปอนเซอร์ขอดีมากขอนั่นขอนี่ขอทุกอย่างรถพังไปล่ำเพชรบูรณ์มาได้ กูบอกโทรหากูรู้ว่ากวางไหน ไอเช่ารถเลยเดี๋ยวบอสออกช่วย ขอกูทุยางลูกอีช่างขอขอเยอะมากมึงเนี่ย แต่วงไม่อยากขึ้นแต่มาทำไมรู้ไหมมารับเงินค่าตัว หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวัน โอ้โห ปีแรกเขาให้เล่นเป็นพลทหารนั่งพื้นนั่งอะไรไม่เล่นกูเป็นลูกพญานาหมื่นกูเล่นเป็นตาลูกกษัตริย์เป็นกษัตริย์เป็นนั่นเป็นโอรสเป็นนั่นเป็นนี่กูต้องนั่งบนบัลลังก์ต่างทองเท่านั้น ดูความคิดมัน ลูกค้าตกใจแล้วอย่าปาก ลูกค้าตกใจแล้วพี่น้องดูความคิดมันมันเป็นอย่างนี้ทัศนคติมันเป็นอย่างนี้มันไม่ อาสมมติ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอ่ยถึงบ่ผ่านที่ถึงแต้มสีเดียวกันไม่พลาดถึงแต้มสีเพราะแต้มสีฉันยังมีความเอ็นดูมันอยู่เพราะฉันยังไปอุดหนุนร้านหมูกระทงหมูกระทะมัน ต่อให้ฤดูกาลสุดท้ายมันจะเป็นประสาทเรื่องของมันฉันไม่ได้ว่ามันไม่อยากลงจากวงด้วยซ้ำ มันมาร้องไห้กับฉันวันที่เลี้ยง เลี้ยงพนักงานอยู่แพ้อีแต้มสีบ่อยากลงห้องให้สะอีสะอื่นแต่ผัวให้ลง กูจัดเลี้ยง จัดเลี้ยงแดนเซอร์จัดเลี้ยงทีมงานสิ กูไม่มาค่ะ กูไม่ความสำสำคัญค่ะกูไม่มาค่ะ กูจะมาทำไมกูไม่มา เหยียดนิสัยเหยียดคนด้วย เหยียดคนที่หนึ่ง เห็นเห็นพูดเพราะพอหน้านิ่งๆนะตอแหล อีดอกมึงตอแหล โอ้ย มึงพูดไปได้ไงวะว่ามึงป่วยไม่มาเนี่ยไปดูมึงสักเขาสู่ที่มึงป่วยว่าป่วยถ้าเดือนนึงมึงไล่งี้สิบมือ โชว์โชว์มึงอ่ะเกือบล้าน โชว์มึงกับไอปณิตากูลงทุนให้เกือบล้าน เมื่อคืนกูไม่อยากขึ้นกูกับบ่ขึ้นทุกคนต้องได้ลุ้นว่ามึงจะมาไหม ทุกคนต้องได้ลุ้นว่ามึงจะมาไหม เมื่อคืนเอา เอ้ย ศูนย์ก็แค่ โชว์ วัฒนธรรมอ่ะนครพนมน่ะเกือบล้านหนึ่ง กูลงทุนเกือบล้านหนึ่ง มึงก็ให้ความสำคัญเลยอายปณิตาร้องคนเดียวกูอยากมากูก็มากูไม่อยากมากูไม่ต้องมากูมา ร้องนิดหน่อยแล้วกูก็บอกว่ากูไม่สบายไม่สบายนะครับใช่ไหมไม่สบายครับ มาเอาเงินค่าตัวหนึ่งพันห้าร้อยบาท มึงคิดได้เนาะ มึงก็คิดได้เดี๋ยวกูถามมึงเนี่ย โอ้กูยอมกูงึดมึงคัก เว้าให้คนอื่นนี่นัมเบอร์วันเจ้าของเนี่ยดีเมื่ออยู่ทั้งฟ้าพุ่น โอ้โห มันเป็นความฝันของเป็นความฝันบอสมันเป็นความฝันอยากทำเพลงอยาก เออออกรายการอยากนั่นอยากนี่ปีแรกฟังปีแรกมาบอกกูมาเป่าหูกู พี่โน้ต เจ้าต้องจ้างกันไปออกรายการป้าป้อมเออติดต่อป้าป้อมมาโน่นป้าไม่ได้ว่าป้าป้อมนะแกก็ ค่ะ ลูกค้าลูกค้าไปแล้วบอก สงสารลูกค้าบอกลูกค้าหน่อยนะจะตกใจนะ ออกรายการติดต่อป้าป้อมมาฉันกับบริวารฉันก็โอเคหมด แต่คนที่ต้องไปออกคือใครรู้ไหมเจมบอลจ้าหนึ่งเอ็มต้องมีเจมบอลจ้ากูหมดเงินเกือบครึ่งล้านจ้าบอกรายการจ้าประมาณหกเจ็ดแสนจ้า โอ้โหมึงเก่าเนี่ยว่า มึงเอิญคนอื่นมาหมานี่แม่ มึงไม่ได้ลงเองค่ะกูไล่มึงลงค่ะ มึงจำคำนี้ไว้เลยว่ากูเป็นคนไล่มึงกูไม่เอามึงแล้วค่ะกูบอกแล้วว่าไม่ต้องมาแล้วค่ะ ฉะนั้นมึงมึงพลาดนะคะ กูไล่มึงลง แต่ไอ้แต้มสีกูยังให้ลงเลย เอ้ย กูเงึด ขอสุยาง ขอสนับสนุน อยากเฮ็ดเพลง อยากนู่น อยากนั่น อยากนี่ ขอเป็นสปอนเซอร์ให้แน่บอสกู support หมด ปั่นหัวคนในวงอีกที่หนึ่งคือกัน มึงเออที่หนึ่ง มึงทอแลมากเลยนะ อีทอแลนะ มาวงนี่ กูไม่อยาก กูมาจะซื้อเพราะกูอยากได้ค่าตัวพันห้าร้อยบาท ค่าตัวมึงพันห้าร้อยบาท แต่การทำงานมึงอะทำไมกูต้องมา แล้วมึงลาเดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่งนะ ไม่ใช่ฤดูกาลหนึ่งนะ มึงลาเดือนหนึ่งอะเฉพาะเดือนหนึ่งอะสิบยี่สิบวัน มาได้ไปตัสรัวมึงสิป่วยมือใดย่ามใดกูถามมึงเนี่ยไปไปตัสรัวมึงสิป่วยสิหยังมึงเห็นคนเห็นหนาวอยู่ติ มึงมาว่ามึงก็นอนอยู่เต็นเอาเงิน ตื่นขึ้นมารับเงินพันห้าร้อยบาท เอ้ยเฉพาะมึงบ่เจริญล่ะเพราะยังดูบ่ตักษะคไม่เสร็จทัศนคติมึงมันฮีแย่มาก เอาเปรียบคนอื่นได้มึงเอาเปรียบทำเป็นทำหน้าซื่อๆพูดจาเสียงน้อยๆเสียงน้อยๆอุ้ยตอเหลบัดเบาอยู่ในรายการว่าจีบปากจีบคออีผีหย่ำหน้ามึง